สวัสดีค่ะช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด กองเข่าแล้วกองเข่าแล้ว
แม่
สวัสดีค่ะ
โอ้หมอลำหมอลำเก่า
สวยจ้ะ กินเข่าจะเบิ่งเมนูไข่ดู
เอา
เมนูอร่อยมาก
ดูเมนูอุ้ย
วันนี้เกิดอยากค่ะ
อายะ แม่
เกิดอยากกินปลานึ่งปลาแล้วก็ผัก
มเนื้อปลาแม่ ผักแม่
ฉันชอบผักเยอะๆแล้วก็ตำแจ่ว
แม่ มแซ่บแซ่บ โอ้ ตำแจ่วพริกสดเนาะ
มาพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้เขา
แม่มเอา
ซุมื้อก็มีแต่ เขาอันอีหยังเพิ่นเอ้ยข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวย
เออ ไม่ผ่านใช่ไหม
บ่ผ่านเลย บัดนี้มื้อนี้ก็สิได้สิกินอันนี้นี่
อ่ะ ลองดู
ซิมมันกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ลองชิมก่อน <laughs> เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไปไหม ถ้าเปรี้ยวก็เอาน้ำปลา
อร่อยมาก พี่น้อง
ใส่มะนาว2 เพียง
นี่อร่อย
ดูเนื้อปลาดิสดไหม
<coughs> ปลาก็สดสดใหม่ใหม่จากรสสดจากทะเล
<laughs>
ไม่ใช่ทะเลนะ
ไม่ใช่ทะเล ตลาด ก้างเอาก้างออกด้วย
ฮะ
ยาวช่วงเลย
นะกลางกลางกลาง ฉันชอบทองทองทอง
ท้องมันใช่ไหม
ทองทองพ่อคอยบอกว่าเวลาล้างให้เจ้าขวดทองมันออกเพราะว่าคอยสิ
อ๋อ มักกินท้อง
มักกินทองมันจะมัน ต้องเฮ็ดจังซี่ย้อนหยังเพราะว่าระวังกลางนี่พี่น้องระวังกลาง
<coughs>
ผู้เฒ่ากินมันก็ต้องประมาณนี้แหละ
น้ำมันตับปลา
แล้วก็ เราต้องมาเฮ็ดกับแป้ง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 มันแล้วก็ นี่แล้วก็ คุยคุยคุย
โอ้ยเอาแซ่บปะเนาะ ผักเยอะนะกินให้หมดเด้อเอา
แซ่บเลย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอันนี้มันใช่เที่ยงบ่ายโมงแล้วนะคะทุกคน
อร่อยมาก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เจอกันที่สุขุมวิทนะคะ สุขุมวิท108
หนึ่งปลาค่ะพี่น้องหนึ่งปลา
นึ่งปลาคุณนายแม่นะคะ น่ากินมาก กินคำใหญ่ๆถูกใจหลายวันนี้
แซ่บ กินนั่นอาหารตามสั่งมาหลายมื้อแล้วบ่แล้วพี่น้อง หนึ่งพักเปื่อยๆจ้ะ พอดีก็ปวดแขว
พอดี ดีก็กินง่าย
อยู่ง่ายกินง่ายค่ะพี่น้อง คุย สมัยเก่าเพิ่นสิเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นนี่ว่าคุย คุยอย่างเดียว มาเด้อพี่น้อง
ภาคผิดสุขุมวิทวะละวะรามคำแหง107โอ้ยนอแก้ข่าวแก้ข่าว เมื่อกี้พูดผิดนะคะวันนี้เจอกันที่รามคำแหง107หัวหมากบางกะปิ
บางกะปิ
บางกะปิบางกะปิ
บักทั่วพี่น้อง บักทั่วเขาก็ต้องหนึ่ง
วัดศรีบุญเรือง <coughs> วัดศรีบุญเรืองนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงใกล้ไกลให้เป็นกำลังแรงใจนะคะดูช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใบมะกรูดให้ แม่นำเด้อ
มาอยู่ๆน้ำกันพี่น้องค่ะ
เนี่ยค่ะ
ผักมากมาย
คุณแม่กินข้าวอร่อยมากวันนี้ดูท่าทางจะอร่อยเพราะฝีมือล้วนๆ <laughs> ฝีมือเจ้าของเอง <laughs> นี่ ดูเนื้อปลาเนี่ยโอ้โหฟูอ่องร่องเลย ปลาสดๆนะคะ
ปลาสดๆแล้วก็หวาน
ยั่วๆผักก็ผักสดนึ่ง นี่ แล้วนี่ก็แจ่วพริกสดนะคะ อร่อยมากดูการกินน่าจะอร่อยอยู่หรอกดู ดูดูดู <laughs> ยิ่งกว่ากระต่ายอีก
อันนี้มันเป็นอาหารผู้เฒ่าสมัยเก่าพี่น้อง เพิ่นพากินมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นล่ะ สมัยดึกดำบรรพ์ หนึ่งผักโอ้หนึ่งปลาลวกผักหนึ่งผักตำแจ่ว
นึ่งผักตำแจ่ว
คุยแบบคุย
คุยเอาแม่ คำม่วงๆเลยทุกคน เจอกันนะคะ
หนึ่งบักทั่ว ถ้ากินอาหารบ้านๆเฮามันก็อยู่ท้องอิ่มโดน เนาะพี่น้อง ตำแจ่วนี่ก็บ่แม่นหยังเด้ คันเฮาตำแจ่วแบบว่าใส่หม้อกระทะไฟฟ้านี่ เฮาต้องต้มให้มันสุกก่อนพี่น้อง ต้มให้บักพริกสุกก่อน เราให้มันเหลือน้ำน้อยๆ น้อยๆ เฮาจั่งมาคั่ว มันจั่งบ่หม้อไหม้ คั่วแล้วจั่งมาตำ
เมนูยั่วๆ ของคุณแม่นะคะ วันนี้ นี่
กินจั่งซี้มันสิแล้ว จะอิ่มโดน
ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วพริกดิบพริกสด
แล้วก็คุย
แล้วก็คุยปลา
ปลานี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เมนูเนี่ย ก่อนสินึ่งเฮาก็เอาหยังใส่แหน่ บ่ให้มันคาว อันนี้บ่คาว หวาน หอม เพราะว่าอยู่ที่ท้องมันก็มีแต่สมุนไพรทั้งตัวเลย มันไม่คาว เอาเดี๋ยวเบิด
มันไม่คาว คาวเดียวหมด
เอาเดี๋ยวเบิด ปิดกล้องเขาไว้ก่อน มันสิฮ้อน โอ้
มันจะเย็น
เย็น โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มาแล้ว
แม่ลาคลิป
อยากไปนั่งมันคลิปไว้
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง
หัวเรากินผัก มึงเรากินผัก
เบิ่งแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ใบมะกรูด ความช่องมากระลงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะคะ โพดโพบักโม่บักแตง จวดจ้าดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาเลยค่ะ เอามาเลยค่ะ
โอ้ย เอา สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โอ้ หมอลำ หมอลำ